อีเมียน้อยหน้าด้าน ถ้าแกยังกล้าทำแบบนี้นะคราวหน้ามันจะไม่ใช่น้ำธรรมดาละ
คุณเป็นใครคะ เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำอะคุณมาทำแบบนี้ทำไมอะ
เอ้านี่จะแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องใช่ปะต้องโดด
นี่หยุดนะ คุณผู้หญิงครับ ผมเป็นผู้จัดการที่นี่ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ นี่บริษัทคุณกล้ารับมันเข้ามาทำงานได้ยังไงอะรู้ไหมว่ามันทำครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกหมดแล้ว
คุณผู้หญิงครับ แล้วคุณมีหลักฐานหรือเปล่า
หลักฐานเหรอ มีสิ เนี่ย คุณดูเอาเองเลย น่ะ เบอร์โทรก็คือเบอร์มันถูกไหม ที่อยู่นั่นก็คือบริษัทของมันก็คือที่นี่ใช่ปะวันที่ 6 ตอนตี 2มันโทรหาผัวฉันอยู่เลย นี่ถ้าฉันไม่ถามผัวเนี่ย ฉันก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำงานที่นี่อะ
ฮัลโหลที่รัก แล้วฉันจะทำไงได้อ่ะ แล้วที่สัญญากันไว้อ่ะ
วิว
อะ ชมพู่
ทำไมเอาโทรศัพท์ฉันไม่ใช้อ่ะ
พอดีว่าฉันทำงานหนักมากแบตมันก็เลยหมดอ่ะ ฉันก็เลยขอยืมของเธอมาโทรก่อน
โห คงทำงานหนักมากเลยสินะ โทรศัพท์ร้อนจี๋เลยเนี่ย
ไม่ใช่ฉันนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ
อีดอกนี่ยังไม่ยอมรับอีกใช่ปะต้องโดดสักทีไหม
คุณผู้หญิงครับ ผมว่าคุณใจเย็นก่อนดีกว่าไหมครับ ผมลองตรวจสอบดูแล้ว มันเป็นแค่ประวัติการโทรเฉยๆ ไก่แค่รูปแคปหน้าจอเนี่ย มันบ่งบอกอะไรไม่ได้หรอกนะครับ ผมว่าคุณลองไปตรวจสอบประวัติการโทรของสามีคุณดีกว่าไหม ว่าได้โทรหาชมพู่จริงหรือเปล่า
แล้วทำไมฉันต้องเช็คด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันคือคนที่โทรไปจริงๆอ่ะ คุณจะว่าไง
ก็ถ้าฉันเป็นคนทำจริงๆเนี่ยนะคะ ฉันจะมาคุกเข่าขอโทษคุณ แล้วก็ลาออกจากที่นี่ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ทำ คุณต้องเป็นคนขอโทษฉันนะคะ
ได้ แกพูดเองนะ
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
ไปพิสูจน์ความจริงมาให้ได้นะ
ฮัลโหลวิว เออ ฉันโอนค่าอาหารให้แล้วนะ แล้วคนอื่นมาถึงหรือยังอะ
เพื่อนมาถึงกันหมดแล้วเนี่ย
โหยอาหารเยอะขนาดเนี้ย แกต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ยวิว แกนี่ใจดีจริงๆเลยนะ
จริง พามากินของดีขนาดเนี้ย เกรงใจนะเนี่ย
เรื่องเล็กน้อยน่ะ ที่สำคัญเนี่ย ฉันก็ไม่เลี้ยงข้าวพวกเธอนานแล้วนะ เอ้าชมพู่รีบมานั่งก่อนสิเร็ว
แหมรวยจังเลยนะเนี่ยซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้ว
รวยที่ไหนกันล่ะ ใบเนี้ย ฉันใช้เงินโอทีซื้อมาเลยนะ เอ้ย ชมพู่ พรุ่งนี้เธอจะไปออกเดทใช่ไหม ฉันเตรียมสร้อยข้อมือมาให้เธอด้วยนะ เป็นทองแท้ด้วย
โห สวยอ่ะ ขอบใจมากนะวิว
เอ้ย เดี๋ยวฉันต้องรีบไปทำงานต่ออะขอตัวก่อนนะพวกแก
อ๋อเหรอ โอเค ไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
ชมพู่กำไลเนี้ยดูก็รู้ว่าเป็นของปลอม แล้วมันยังให้แกใส่ไปออกเดทอีก สงสัยว่ามันน่ะอยากให้แกโดนหัวเราะเยาะแน่เลยอะแล้ววันนั้นน่ะ ที่ไปกินข้าวอ่ะ ฉันก็เพิ่งรู้ว่าแกเป็นคนเลี้ยง ยังไงอ่ะ แกก็ระวังไอ้วิวไว้หน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ย คิดมากไปหรือเปล่า นี่มันอาจจะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของวิวเขาก็ได้ เออวิว ช่วงนี้แกดูไม่ค่อยสดใสเลยอะถ้าเกิดว่าที่ทำงานมันหนักเกินไปเนี่ย ฉันว่าแกลาออกเถอะ ฉันพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง หรือฉันแกยืมก็ได้
ชมพู่ เธอดีกับฉันมากเลยอะ
อืม รีบไปนอนได้แล้ว ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีล่ะ
ชมพู่ ที่ทำงานเธออยู่ที่ไหนอ๋อ
ลาดพร้าว80อะมีอะไรคุยกันพรุ่งนี้เช้าง่วงแล้วรีบนอนนะ
ฮัลโหลที่รัก ถ้าเกิดว่าเมียคุณถามเนี่ย คุณตอบไปเลยนะคะ ว่าฉันชื่อชมพู่ทำงานอยู่ที่ลาดพร้าว80โอเคนะคะ นี่แกทำบ้าเนี่ยชมพู่
วางแผนนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ฉันได้รับเมื่อวาน แล้ววันนี้ฉันคืนให้แก ที่ผ่านมาเนี่ยฉันดูแลและคอยช่วยเหลือแกมาตลอด ต่อจากนี้ไปเนี่ย เราไม่ใช่เพื่อนกัน ฉันไม่มีเพื่อนเร็วๆแล้วหักหลังแบบแก ฉันให้เวลาแกไปเก็บข้าวของแล้วไสหัวจากบ้านฉันไปซะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ แกจะโดนมากกว่านี้อีก ไป
เอ้ย นี่ชมพู่ แกทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย แกกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะชมพู่ แกจะไล่ฉันไม่ได้นะเว้ยชมพู่
28,000 บาทค่ะ
ได้ครับ
ให้เขาจ่ายเอง
หลังจากแต่งงาน แม่ผัวก็เข้ามายุ่งทุกเรื่อง
แม่โอนไปแล้วลูกจ่ายเองเลยนะ
ดีจริงๆเลย ค่ะ สแกนค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เท่านี้สร้อยข้อมือคือเป็นของลูกคนเดียวแล้ว เจ้าเทนเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
แม่ สรุปใครลูกแม่
การที่มีแม่ผัวที่มีขอบเขตขนาดเนี้ย จะมีความสุขขนาดไหนกันนะ เทน ร้านอาหารที่เราจะไว้จัดวันเกิดให้ลูกเนี่ยเทนเป็นคนหา
แม่เลือกเอง ทำไมอ่ะลูกไม่ชอบเหรอไม่เป็นไรนะแม่เลือกเอาไว้ตั้ง3 ล้านแน่เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้
แม่จะไม่ยึดติดความคิดของตัวเองเป็นหลัก มีอะไรก็จะตามใจฉันตลอด ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ก็คือว่าร้านเนี้ยหนูเคยไปทานมาแล้ว แล้วมันอาหารอร่อยมากเลยอะค่ะ หนูก็เลยไม่อยากรบกวนแม่ จริงๆหนูจองเองก็ได้ค่ะ
แอร์เนี่ยเป็นแม่ของอาเธอร์เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาเธอร์นะแอร์เนี่ยก็ต้องเป็นคนตัดสินใจส่วนแม่เนี่ยเป็นแค่ยายก็แค่นำเสนอเฉยๆอะ
เห็นไหม เอาแม่คะ มาได้ไงคะเนี่ย
พอดีแม่ผ่านมาแถวนี้ก็เลยซื้อกับข้าวมาให้จ้ะ
อ๋อ
แล้วนั่นสั่งอะไรมาเยอะแยะเลยอ่ะ
พอดีหนูเห็นว่าช่วงนี้ของมันลดราคากันเยอะค่ะ ก็เลยซื้อมาตุนไว้
อ๋อแม่ลืมไป อ่ะนี่เงินเก็บของแม่เก็บเอาไว้แล้วก็ซื้อของเยอะๆเลยนะไม่ต้องประหยัดเข้าใจไหมแล้วของที่แช่ในตู้เย็นเนี่ยเอาออกมากินด้วยนะงั้นเดี๋ยวแม่กลับก่อนนะ
แม่ไม่เคยเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเราเลย แม่รีบกลับเหรอคะ ทำไมไม่เข้าไปนั่งในบ้านก่อนเหรอคะ
โอ๊ยไม่หรอกแม่นะรีบกลับไม่รบกวนหนูดีกว่าอ่ะหนูกับข้าวไปกินนะแม่ไปก่อนนะ
มีแต่ออกเงินออกแรง แต่แม่ก็ไม่เคยบ่นสักคำ
นี่แม่มันจะทนแม่ไม่ไหวแล้วนะ ตั้งแต่คลอดลูกมาเนี่ยเช้าหนูให้นมแม่ก็เข้ามายุ่ง พอตกเย็นจะเข้าไปนอนแม่ก็มายุ่งอีก ลูกฉี่น้อยแม่ก็มาด่าหนู ถ้าแม่จะยุ่งขนาดเนี้ยทำไมไม่ทำเองคลอดเองเลยอะ
ก็แกเลี้ยงลูกไม่เป็นฉันอุตส่าห์มาช่วยแทนที่จะขอบคุณนะกลับกลายเป็นว่าฉันเป็นคนผิดเนี่ยจิตใต้สำนึกแกยังมีอยู่ไหมฮะ
แบบนี้เขาไม่เรียกช่วยค่ะเขาเรียกยุ่งไม่เข้าเรื่อง
เฮ้ยนัตตี้แก
เดี๋ยวแม่ ใจเย็นก่อน
นัตตี้ นัตตี้ก็ต้องใจเย็นด้วยนะ เพราะเพิ่งคลอดลูกมา คือไปพักข้างบนไปเดี๋ยวพี่พาไป
แม่ก็นั่งนี่เลยนั่งลง
พี่แอร์หนูทนไม่ไหวแล้วนะ ตั้งแต่สามีหนูไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ย หนูก็ทะเลาะกับแม่ทุกวันเลยอะหนูเลี้ยงลูกอยู่แม่ก็ชอบเข้ามายุ่งอะล้ำเส้นไม่หยุดเลยอะค่ะ
นัตตี้เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า พี่ว่าแม่เขาดีมากเลยนะ
ทำไมพี่แอร์คิดอย่างนั้นล่ะคะ
แอร์เนี่ยเป็นแม่ของอาเธอร์เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาเธอร์นะแอร์เนี่ยก็ต้องเป็นคนตัดสินใจส่วนแม่เนี่ยเป็นแค่ยายก็แค่นำเสนอเฉยๆอะ
แม่ใจเย็นก่อนนะ เทนบอกแม่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ อย่าไปยุ่งกับครอบครัวเขาอะ ทีเรื่องของแอร์เนี่ยแม่ไม่เห็นเขามายุ่งเลย
ก็ที่แม่ไม่ยุ่งกับครอบครัวของแก เพราะว่าแอร์เนี่ยเขาเป็นคนเก่งแล้วก็เอาตัวรอดได้ แกเป็นคนบอกแม่เองไม่ใช่เหรอ แต่กับนัตตี้นี่มันไม่ใช่ น้องชายแกเนี่ยมาฟ้องแม่อยู่บ่อยๆว่านัตตี้เนี่ยทำไม่ดีทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง แม่ถึงต้องเข้าไปสอนนี่ไง
ตอนนี้ฉันเพิ่งเข้าใจอะ ว่าแม่สามีก็ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่าง
เอ้าแม่มาเหรอ
นี่ มาทีไรน่ะก็เอาของมาเยอะแยะทุกทีเลยนะเฮ้ใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยสิ มีลูกแล้วนะอย่าใช้เงินมั่วซั่ว
ใช้เงินมั่วซั่วแม่ แอร์ซื้อของมาให้แม่ด้วยนะเนี่ย เนี่ยเทนเป็นแอร์น้อยใจแย่เลย
จริงเหรอ อ่ะแอร์ขอบใจมากแล้วนะ ที่ซื้อของให้แม่น่ะ
ค่ะ
เอ้า แม่มาได้ยังไงครับ
ก็แอร์เนี่ยเขาใกล้จะคลอดแล้ว ยังไม่มีประสบการณ์ แม่ก็กลัวว่าจะเลี้ยงหลานไม่ดี แม่ก็เลยว่าจะย้ายไปอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งมาช่วยลูกๆก็ดูแลหลานไงเล่า
แม่ แม่ลืมไปแล้วเหรอ ที่ผมเคยบอกว่าถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างแม่สะใภ้กับลูกสะใภ้เนี่ย ต้อง
แม่รู้แล้วนะว่าต้องอยู่ห่างกัน แต่รอบเนี้ยพิเศษหน่อยไง
ไม่เป็นไรเลยแม่ รอบนี้เนี่ยแอร์ซื้อหนังสือเลี้ยงลูกมาตั้งเยอะเลย และแอร์ก็บอกเทนด้วยนะ ว่าเรื่องไหนแม่เข้าใจเนี่ย จะรีบโทรหาแม่ทันที แอร์มันอยากเป็นแม่ที่เก่งเหมือนแม่ไง
แม่บอกแล้วว่าแอร์เนี่ยทั้งเก่งทั้งฉลาด ถ้างั้นแม่กลับก่อนเลยกะ
ให้ไปส่งไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
แฟนเขานี่ฉลาดจังเลยเนาะ มีวิธีจัดการกับแม่ผัวแล้วก็ลูกสะใภ้ได้ดีดี ไม่ว่าเทนจะพูดอะไรเนี่ย แม่เทนก็เชื่อเทนทุกคำเลย
เทนรู้นะว่าในใจของแอร์เนี่ยคงอยากจะบอกว่าขอบคุณเทนมากๆเลยใช่ไหม
ขอบคุณแหละ
อย่างเงี้ยเนาะ ไม่รู้